มานอกบ้านระยะปลอดภัย สวัสดีนะคะ แบบนี้ปั้นไม่ได้นะคะ แบบนี้มันจะแบบปั้นก้อนไม่อยู่ เป็นเม็ดทรายแข็งๆเลยค่ะ อยู่แต่ว่ามันจะไม่แน่นนะ ได้แค่นี้ ระวังรั้วบ้าน ปาจะมาโกยหิมะกองขึ้นเป็นเนินใหญ่ๆ เนินสูงๆ แล้วก็จะได้เล่นสกีค่ะ ตรงนี้ จะโกยมา โกยขึ้นมาจากพื้น ตรงนี้เป็นพื้นไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นสกีกัน ตอนที่ปาเอาขึ้นเนินตรงนี้ เอาขึ้นสูงๆ แล้วก็สไลด์ลงไปเลย เล่นหิมะหลังบ้าน แล้วเข้ามาในบ้านดูตัวนี้ต่อ ที่นอน นอนยังไม่ตื่นแต่เที่ยงวันแล้ว Before เดี๋ยวปาจะกวาดหิมะถอนกันค่ะ ถอนมาทำให้สูงๆ แล้วก็จะสไลด์ลง เคลียร์กันนะคะ ภาพ before ได้เท่านี้นะคะ ตรงนั้นเอาเก็บไว้นั่ง แล้วก็มันแข็งด้วยนะคะ แข็งมากๆ โอ้ย รองเท้าจะพัง แล้วในส่วนที่ตักไม่ไปก็คือเป็นน้ำแข็งติดพื้นนะคะ ได้ความสูงเท่านี้ เดี๋ยวจะมากวาดตรงนี้ไปอยู่ค่ะ จะมาตักตรงนี้ไปด้วย ดูที่ย่างปลานิลมา ย่างเนื้อ ย่างสารพัดย่าง เตาย่างนะคะ นี่ เดี๋ยวเซาเมื่อยกันค่ะ เดี๋ยวค่อยจะมาเล่นสไลด์ ดีลงไปตรงนี้ อันนี้เป็นครั้งแรก ส่งลีไปก่อน ทดสอบ โอเค ได้ไหม จะกล้าขึ้นไหมอ่ะ เดี๋ยวทำทางตรงนี้ก่อน นั่งรอตรงนี้ก่อนเลย ลี่รอตรงนี้ก่อนยืน ยืน เฮ็ดทางข้างๆนี่กัน ตามแม่มานะ ตามมานะลี มาหาแม่มา หาแม่มา กระดานจะหักไหมน่ะ สกีขนาดย่อม สกีขนาดย่อม ไปหนด ไป ไปเล่นเลย วิ่งเล่นเลย วิ่งเล่นเลย ไปเลย เดี๋ยวต้องขึ้นทางนี้ เพราะว่าทางนั้นมันชัน โอ๊ย ไป ลง นี่ทำทางให้ละอ่ะ เหยียบ เหยียบให้ละ ไป ลงไป ลงไปเลย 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 น่ะ ขาสั่นบ่ เดี๋ยวทำทางตรงนี้ก่อน โอ้โห ท่วม หิมะตรงนี้มันต้องแข็ง มันต้องทำทางก่อน เดี๋ยวเชือกมันนี่ต้องเอาออก ต้องทำให้มันแบบ นั่นเห็นไหม ท่วมขาเลย เดี๋ยวทำทางให้ดีเดิน จะทำทางให้ดีเดิน ตามแม่มา ทางนี้ มา ไง โกยไปจากตรงนี้แล้ว โกยโยนไปข้ามกระถางต้นไม้มา นี่กระดานเล่นก็อยู่ใต้หิมะแล้วเดี๋ยวต้องข้ามไปจัดทำทางให้สไลด์ได้สะดวกนะ อันนี้เป็นโต๊ะเก้าอี้นะคะที่แพ็คขึ้น แล้วก็สามารถโกยหิมะจากตรงนี้ได้ด้วย ในส่วนที่แข็งแล้วก็มีนะคะ นี่เดี๋ยวโกยปัดลงแบบนี้เลย โอ้ยคอแห้งยังกินผงชูรสนะ <laughs> เมื่อยอะแล้วเราใช้แบบว่าการหายใจหรือว่าอะไรล่ะ ความเมื่อยเนาะหอบ <laughs> หอบเลยคอแห้ง ตรงนี้มันสะสมเยอะๆมันก็มีความหนักมากเลยนะคะเนี่ยบังค่ะ เป็นแผ่นน้ำแข็งเลยหนักมาก เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆเลื่อนหรือหักทำให้มันชิ้นเล็กๆถึงจะแบกลงมาได้ ก็เหมือนน้ำอะเนาะลงมาเบาๆแต่พอมันสะสมแล้วมันก็มีน้ำหนักมากเลยเอ้าหนักหิมะแล้วทีนี้เอาน้องหมาไปเก็บแล้วค่ะได้โกโก้ได้ใช่ใช่ใช่แล้วโกโก้มาด้วยนะคะกันหนาวกันคอแห้งเพราะว่าเวลาเราเล่นมันจะเหนื่อยมากก็ต้องเตรียมเครื่องดื่มมาด้วยนะแล้วก็ต้องเป็นเครื่องดื่มที่อุ่นๆนะคะหาหมองตั้งกล้องกันค่ะแล้วก็จะทำหิมะให้เรียบๆโดยการที่นั่งสกีนั่งไอแผ่นกระดานลงมาเลยแต่ต้องค้นเอาแผ่นกระดานขึ้นมาก่อนนะบ่าย 2นะคะตอนนี้โอ้อันนี้กวางน้อยขยับไม่ได้แล้วค่ะหิมะถมเดี๋ยวขยับแรงเดี๋ยวขาน้อยๆจะหักนะคะอีกหน่อย4 โมงเย็นก็มืดแล้วนะคะ เอ้ย หนักมาก ตรงที่ขมวดผูกตรงนี้ก็ ต้องเอาไปละลายข้างในบ้านก่อน เพราะว่ามันแข็งแล้วมันแกะออกไม่ได้ มันก็ใส่ตรงนี้ ขวดเฮลซ์บลูบอยยังอยู่ตรงนี้ ลองดูซิทีนี้ เทสซิ โอ้ย คอแห้ง หอบหนักมาก 3 โมงกว่าแล้วค่ะ โอ้ พอปานย่างขึ้นเขาเลยค่ะ หอบหนักมาก -10 องศานะคะวันนี้ มันสะสมนานค่ะ มันเกาะนานเลยเนี่ย เกาะก้อน สดชื่น เดี๋ยวไปลองเบิ่งรอบแรกก่อนค่ะ ปล่อยให้เล็กน้อย คนข้างบ้านนะคะ เพิ่นถือนี่แหละไปเมื่อวานเนี่ย ไปตรงที่เนินเขานะคะ ลี เอาลีไปเก็บละ แม่นบ่ล่ะเนี่ย ไปทางไหนเนาะบัดนี้ รอบแรก <laughs> not bad ไม่แย่เลยนะคะ รอบแรก แต่ว่าน้ำแข็งนี่สิเข้ามาในนี้ เข้ามาในรองเท้า ว้าว มันเวิร์ก มันเวิร์ก ได้อยู่ อย่ามันแวบไปข้างๆ นี้นะคะ ขึ้นตะแกรงพักแล้วค่ะ อ๋อ ขาปาซี่ขึ้นไป <laughs> ระวังสภาพค่ะ กล้องปะคะ นี่หม่องปาปลูกผักได้ค่ะเนี่ย เป็นกระถางผักปา มันเป็นเนินขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหม <laughs> เนินหิมะค่ะ หวังว่าคงจะไม่ไหลเท้าไปชนกำแพงตรงนั้น พังออกไปบนท่าได้ค่ะ หนักเติบไปได้ แต่ว่าไหลลงมาบ่สูงค่ะ เอาอีกรอบ รอบสองรอบสามรอบ มื้อแลงเล่นหมดแรงเลยค่ะป้า
One, two, three, come on.
ลี อยากเล่นกับแม่ไหมลี แม่ทำดีแล้วนะเนี่ย ปาจะถมหิมะขึ้นสูงกว่านี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นนะคะ ปาจะเล่นอยู่นี่ ถมหิมะขึ้นสูงไปอีก แล้วก็เฮ็ดเป็นทางตรงนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อหรือมื้อใดค่อยอัปเดตใหม่นะคะ ถ้าปาเฮ็ดตรงนี้เป็นรูปแบบใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเก่า ปิดกล้องพอดีค่ะ บ๊ายบาย จะปิดกล้องทีก็ต้องถอดถุงมือ บายค่ะ พามาเล่นม่วนๆ นะคะเนาะ เอามาฝาก เอาบรรยากาศความเย็นมาฝาก บาย มา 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 ต้องเต้นบ้านปลา ไม่ต้องขึ้นเขาไกลนะ เพื่อนบ้านจะเป็นห่วงเนี่ย กลัวลุกไม่ขึ้น กินมาม่าต้มยำอะไรนะ ต้มหมูสับต้มยำหรืออะไรประมาณนี้แหละ บ่มีแฮงว่าสิล้างช้อนค่ะ ช้อนซุป ใส่ช้อนอันนี้แทนแล้วกัน อยากซดฮ้อนๆ ค่ะ ข้างนอกมันหนาว ผู้ใดถามหา แจ่วนี่สิเอาไว้กินจักมื้อ <laughs> ป่นนะคะ ป่นในคลิปก่อนก็คืออาหารเช้าตอน 11 โมงเช้านะคะ แล้วปาก็ไปเล่นหิมะ พริกก็ยังอยู่ ไส้กรอกก็ยังอยู่ เอามาต่ออีกคลิปนะ อาหารเก่า ลืมใส่น้ำปลาเพิ่มค่ะ แต่ว่าเนาะ โซเดียมนัวแล้วล่ะ แต่แซ่บไปได้ค่ะ มาม่านูโดลซุปปลา ซุปง่ายๆ นะคะ หมูสับยังเป็นชิ้นดีๆ อยู่เลย หมดแฮงแล้วค่ะ บ่มีแฮงเฮ็ดอาหารอินเดียแล้ว อาหารอินเดียไว้วันหน้าค่อยกินแล้วกัน วันนี้ กินอันนี้ไปก่อน อร่อยเหมือนกัน บายจริงๆ แล้วนะคะ